คือบ่เนาะ <laughs> หอนบ่มีหยังจักโตพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮะโอ้อันนี้หมานเด้อบาดนี่เออขี่ซุปป้องแล้วดีใจคักว่ะ <laughs> โตแรกเลยประวัติศาสตร์ย่ำคืนออกมาอย่างหนีเมียมาอย่างไงนัดผู้สาวไว้ดิ
นัดกิ๊ก
นั่นแหละยังสั้นล่ะครับพี่น้องเอ้ยวิถีคนอีสานบ้านเฮาออกมาหน้ากับนัดสาวนัดกิ๊กว่าซั่น
เลลา channel เย้
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel นะครับสาระดีๆหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์นะครับกับพวกเฮานะครับเรรัน Channel นะครับมื้อนี้มาในแนวแนวอีสานเกษตรอีสานนะครับสไตล์นะครับหากบนะครับใส่แงบดักกบนะครับมามึงว่ามันสิเป็นยังไงครับมื้อนี้ถ้าเป็นเด็กน้อยก็ใส่แตะเบ็ดกบวันนี้มาใส่แงบว่าซั่นครับแงบว่ามันได้ง่ายว่าซั่นเห็นเขาว่ามันได้ดีผมก็เลยไปลองมามึงนี่ครับแงบนี่ซื้อมาสามพันร้อยเสียร้อยครับอ่าเฮียก็เป็นนี่ปลาเข็งปลาอีเดือดครับผมมึงว่ามันสิได้บ่ครับผมมื้อนี้ฮะเฮามาลองกันเลยอุปกรณ์ก็มีนี่ครับแงบที่ซื้อมานะครับไม้ไผ่ไม้เสียบครับผมแล้วก็เนื้อปลาเนี่ยแหละครับเอาครับวันนี้ก็สิผมมาลองใส่ขางสานะครับเพราะว่าต้องใส่เป็นแปลนจักหน่อยมาสักพอดีหน้ากะเกี่ยวหมดแล้วครับพากันเกี่ยวหมดแล้วนะครับก็เหลืออยู่บ่จักไห้ที่บ่ทันเกี่ยวทางนี้ก็เกี่ยวหมดแล้วใส่บ่ได้ครับผมนี่เกี่ยวหมดแล้วครับผมนี่กะมาลองมึงได้บ่ได้ยังไงกะมื้ออื่นก็รู้ผลครับมื้อเช้ามายามนี่เลยใส่หม้องนี้ก่อนเลยสานี่ใส่จักสามพันของหกบ่ต้องใส่ว่าซั่นเขาว่าครั้งแรกคือกันนี่นะครับบ่เคยใส่จักเที่ยครับผมเอาลองมึงบาดคือบ่เนาะใส่แงบครั้งแรกใหม่ๆเลยครับนี่ใส่ใส่เงี้ยปลาเข็งมาเลยไอ้ฮะได้บ่ได้รู้กันละใส่เข้าไปปั๊บเสียบ ได้บ่ได้มือรู้ผลครับ นี่ มาวัดกันมือน่ะนี่ทางเขาเห็นแปลน จากน้อยเห็นแปลนไหมเนาะ เห็ดคือใส่เบ็ดกบไหม <laughs> ถ้าใส่เบ็ดกบว่ายากครับฝีมือครับถ้าใส่เบ็ดกบอ่ะ อันนี้ใส่แงบครับ เห็ดทางเขาเป็นแปลนจากน้อยเนาะเอา เออ มันคือว่าตีแทบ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 วะ เอาใส่เงี้ยยักสองตัวมันกันนะ เป็นเป็นแปลนสินี่ เอา ใส่เข้าไป ใส่ไป อย่าให้มันอยู่น้ำหลายมันสิบดตีแทบๆให้มันตีปั๊บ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 พอกบมา ฮะ ต้องหาหมองเขาเป็นอะไรแม่กบ โอเคเอา อย่างต่อเข้าไป ลุย มา หาเลยครับ โอ้ได้มือกล้องดีคักเด้อมือนี่ครั้งแรกเลยมีมือกล้อง นี่เนาะเป็นแฟนมานี่ เออ โมเมนต์จะคืออยู่หัวมือนี่ ครั้งแรกในชีวิตเลยเด้นี่ครับนี่ เบ็ด <laughs> แงบกบว่าท่านว่า เคยหูจักใส่กบครับมันอีหยังก็คือ เบ็ดกบเป็นว่าเขาใส่
เบ็ดกบ
เบ็ดกบเออ
เคยใส่แต่เบ็ดกบ
โอ้หมาโนมานกะ สวยละมือนี่ เอา ไม่เลยครับแกะกล้องเปิดซิ่งครับ จ้าจ้ากันเลยเอา เจอกัน นี่ครับเนี่ย ใส่สานี่ยักสามอันครับ เอาไปเข่งเลยสานี่เป็นแปลน ตัวเดียวพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าได้คือสิมีกำลังใจครับสิไปใส่ดูๆเลยครับ อ๋อ ลองมึง ใส่แงบครั้งแรก อย่าได้อย่างอื่นเด้อ เป็นกำลังใจให้นะพี่น้อง มึงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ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 ไปให้กับพวกเราเลรัน Channel นะครับ YouTube Channel สาระดีๆหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ครับ กะสีเฮ็ด ทุกแนวนะครับ เอาบาท เป็นตาได้โกบบ่เนาะกูเนาะ อ่า สวย เจอกันมื้ออื่นน่ะ ไปหลังที่สามต่อเฮา เตียงรุดดากแล้ว
ใส่เหยื่อไปล่ะ
ใส่แล้วย่างไปได้บ่นี่ฮึ
<laughs>
ย่างได้บ่
ไปได้ ไปได้
คือหกแท้ไอ้ เมียนบ่ล่ะ
เลยไปเรื่อยๆ
ไป ลุยเลย สวย ตั้งแค่งูเหลือมเลยพี่น้องเอ้ย เอา มองนี้ละ มีผู้เขาใส่ประจำเขาบอกสังเกตว่า หมองใดหกหกมันจะบ่ค่อยได้นะครับเขาบอก มันต้องเป็นหม่องเป็นแปลนว่าซั่น เอาก็ลองมึงทั้งหกทั้งแปดเขาสิได้รู้พี่น้อง อ๋อ ดูการมือเศร้า มาเลยตีหาเครื่องหกโมงเช้า ถ้าเขาว่ามาลากเอาก่อน มีขโมยดิแถวพี่น้องเอ้ย ปลาอยู่หน้าบนเรือ เลี้ยงไว้เขากินหมด คนอีหยัง ลักของกัน เนาะ มึงโหลดมืออาชีพบ่อาชีพเงือใส่ถุงหูหิวมากครับ เฮ้ ได้นี่กินหอดเล็บเลยเนาะเฮา เห็นว่า
บ่ บ่ต้องใส่ขี้เลย
บ่ต้องใส่ขี้เลยครับ
เออ
ถ้ารุ่นนี้ใส่เบ็ดกบเงี้ยไอ้หมู่นี้ได้
<chuckles>
เนาะ สิไปใส่น้ำไหหน้าเพิ่นจักสองหลังอยู่ ว่ามันสิได้บ่มันเหลือ ปลาอยู่นะครับ ปึ๊บ มันสิดิ้นให้บ่เนาะปลา เออมันดิ้นอยู่ เพราะว่าให้มันดิ้นเท็ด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  กบมาดีคักนี่ครับพี่น้อง อ๋อ เนี่ย ฮะเฮาลองให้หน้ามึง มันสิเป็นไหนลูกกันนะเฮา มันเคยใส่เขียกันล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ จังสี่เนาะ ไก่เลย
เออ เอาแบบนั้นล่ะ
นี่ละ เห็ดเป็นแปลนก่อนพี่น้อง เนาะ ใส่เบ็ดกบนี่ เป็นแปลนเห็ดอ่อน กี่ต้มเห็ดเป็นแปลน บ่ยากแต่เขาว่าหัวหัวคนบ่ติดเด้พี่น้อง อือก็บ่แน่ดอกแม่นบ่ไอ้ชาเฮา
อืม ข้าวก็งาม พอเกี่ยวแล้ว
ลองมึง มื้ออื่นก็รู้กันละได้บ่ได้ มา แซมเปิลแซมเปิลมึง ครับ ใส่เข้าไปพี่น้องเขาบางคนเขาเงียหลายเขาใส่สองตัวเลยครับ แต่ผมใส่ตัวเดียว ลองมึง รุ่นนี้ เป็นได้ เสียบทางด่างมันน่ะนี่อันนี้อันน้อยนะครับมันมีสองแบบอันใหญ่อันน้อย นะครับ แต่ว่านี่เขาได้สองทางนี่พี่น้อง เสียบรัดครบเจ้าของสมองนี่ เอ๊เสียบยังไงวะ อันนี้อันน้อยนะครับเขาขายสี่อันร้อย อันใหญ่เขาขาย สามอันร้อย จะเป็นพ่อซื้อได้หรอครับ เพราะมันใส่ง่ายติดดีมาก อ๋อ ลองมึงคือกันหรอวะ โอ้บ่เป็นตามีกบดอกหกคนพี่น้อง ไป มันต้องเป็นแปลนก็นี่อย่างน้อย ตีแทะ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  ไปเด็ดคือบ่ตีแท้ๆละไอ้ เออนี่สวย นี่ละ ฮะ ไปอีกตัวหนึ่งห้องไปทางไหนห้อง ไปทางนี้วะ
ข้างหน้าต่อ
ที่จริงติดถนนนี่ เดี๋ยวเขาสีลากขึ้นดีอยู่ ถ้าถ้า ถ้าอยู่หน้าผมนี่ สีได้อยู่ แต่ว่าเกี่ยวแล้วมือนี่ได้กินกบแล้วรถเกี่ยวไร เขากำลังเขาย่างงามเลยครับนี่ นี่เนาะ โอเคเลย แม่นว่าจะว่า
นี่มอง
เฮ็ดแฟนๆเพิ่นว่า นี่ ทางเขาเป็นแฟน เนาะ สีมูหรือสีจ้าล่ะมืออื่นรู้เรื่อง อยากหัวอยากของเด้ ผู้ใดใส่เป็นกับบ่พามาใส่นะเนาะ เอา เสียบลงไป เสียบลงไป เอาด้านข้างตรงนี้ อันน้อยแต่ว่ามีด้านเข่าสองอันด้วยครับอันน้อย เอา ถ้ามันได้ที่มันคักอยู่ดอกเด้อ เอาไฟเด็ด ตาเข็งยังไงตีดี ตีแทะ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  ปั๊บ เอ้า ไม่ใช่ล่ะ อุ้ยมันสิออกมาหา มันคือว่าตีง
อ้าวหลังนี้ถูกแท้ พื้นที่เหมาะมาก
ปลามันคือว่าเต้นวะ คือว่าหาวคือปลาเข็งวะ
ถูกน้ำหลายโพดบ่
ฮะโอเค โอ้เป็นนักเข่าอยู่นี่ขั้นมีกบบ่พลาดหรอกครับขั้นขั้นไหหน้านี่มีกบบ่พลาดแน่นอนครับโอเคอ่ารอติดตามผมงานมื้อเช้านะครับเดี๋ยวเข้ามาลุ้นกันว่าท่านสิเป็นยังไงนะครับโอเคครับผม
ขายตลาดเช้าเลยวะ
เอาใส่สีเลยติ
เอางี้ละ
เออพันตัว
ไปที่ละ
สีเลยเอาลองมึงเด้อได้บ่มื้อเช้ารู้เรื่องเลย <laughs> ตกตมแล้วพี่น้องเอ้ยใส่สีเลยติ
นี่ละ
เอาปิดพร้อมไปยังคือต้องปิดพร้อม
ถ้าคนมารักเอา
อ๋อเออผมใส่บางหันผมหอดว่าปิดเฮ็ดโจโลไว้อยู่บ่มีหยังดอกวะคนเสียวมันก็มาเอาเก่าล่ะเฮ็ดเป็นแปลนทางเขาออกวะนี่สวยรู้เรื่องมาท่านกันพอดีครับนัดกันซะเนี่ยมื้อนี่ท่านตู่เพิ่นฝีมือใส่ได้ซุมือ
ยัง
โอเคปะ
โอเคโอเคเยี่ยม
นี่สวยเข้าไปมื้อเช้ารู้เรื่องท่านตู่ใส่หลังเดียวครับมาคำข้อว่าท่านว่า
เงี้ยก็เหลือน่ะนี่นี่เงี้ยก็เหลือนี่เหลือสองหลังเอาใส่ไว้นี่เลยน่ะ
เออแมนเอา
เอา
นี่นี่ใส่เลยตูบ
ใส่ไว้น้ำมูนี่เลยน่ะ
แทบแทบแทบ
อืมเงี้ยก็เหลือน่ะ
อันนี้ซื้อน้องบ่ได้มานี่
บ่ซื้อมาแต่เมืองพล
มีมีดปาดออกบ่
ปรึกษากันอยู่เด้ครับนี่นี่ลองเฮียมันเหลือพอดีหลายไอ้ลุยเฮา
พี่แจ๋ว
มีด
มีดบ่มีบ่ได้เอามีดมานำ
เป็นจะได้บ่ผ่านตู่เฮามื้อนี้มื้ออื่นเช้า
ไปขายตลาดเมืองพลเลย
ฮะ ไปขายตลาดเมืองพลเลย
ไปไป
ใครอยากได้สั่งเลยครับแม่นบ่เอาใส่จากหลังบ่ครับลุงชา
จอง มาเลยเป็นท่านผู้ชม
เอาครับผมผมใส่ไปแล้วบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ยถ้าผมได้บ่นี่ยามเก่าผมมาอีกแท้
บ่ฝีมือ
บัตรเขาไม่เขาดอก
ๆบ่ใส่ให้เดียวกันบ่เอามึงทำเล่ดูก็บ่รู้กันครับว่ามันสิได้บ่เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกคือกันผมก็ว่ามันเป็นไอ้ข้าวเกี่ยวไม้น่ะมันบ่คือมีข้าวอยู่เลยครับใส่เลยเฮาพอแต่มันได้ยินเสียงเงียเอานี่ละเอาผ่านตูบเลือกแล้วแม่เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นหากินเก่งคักว่าซั่นว่าคอยมึงเด้อฝีมือมื้ออื่นเช้ารู้เรื่องเลย มาเอาจากโมงนี่เฮา มายามหกโมงเช้าบ่ทัน
เศร้าหกโมงเช้าหั่นล่ะ ผมแจ้งตาใส
แข่งตาใส ย่ำคืนออกมาอย่างหนีเมียมาอย่างไสนัดผู้สาวไว้
นัดจิกมันสั่นล่ะ
นั่นแหละจังซั่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย วิถีคนอีสานบ้านเฮาออกมาหน้าก็นัดสาวนัดกิ๊กว่าซั่นโอ้บ่คือผมเลยนี่ สามีต้นแบบ ผมมีครับเลี้ยงหมู่นี่แต่ ผ่านตู่เขาผู้สาวหลายคนรูปหล่อ แม่นบ่
บ่ล่ะ
ดีครับ <laughs> เห็นบ่ครับยานเมียรู้ครับ
ว่านอนเฝ้างัว
มันเผางัว งัวน้อยติ
งัวน้อยก็
อีหลาน้อย
กับตากเขาอยู่นะ
อีหลาน้อยติ
อยาก
งัวน้อยอีหลาน้อย เอาใส่อีกหลาหนึ่งบ่ใส่เหมือนแล้วติ นะครับมื้อนี้ก็ สิมาชมผลงานนะครับเมื่อวานนี้ที่ใส่ แงบไว้นะครับนี่ก็เช้าแล้วหนาวหลาย นะครับ อ่ะมาชมผลงานกันสิเป็นจังไดนะครับผม เถียบ่เนาะ ใส่แงบ ดักกบครั้งแรกในชีวิตสิออกมาเป็นไดเนาะ คือบ่เนาะ <laughs> หอนบ่มีหยังจักโต น้องเอ้ย <laughs> ฮะ รุ่นต่อไป หลังที่สอง อากาศดีครับ คือบ่เนาะบาดนี้ <laughs> แล้วโลดพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินครบดอกบ่มีฝีมือ เอ้อ ฮะ เดี๋ยวไปยามมึงอยู่สระ กับอยู่ไหหน้าของพันตูบ เป็นยังไง เออบ่หมานบ่หมาน ฮะ โอ้อันนี้หมานเด้อบาดเนี่ย เออ ขี่ซุปป้องแล้ว ดีใจคักว่ะ <laughs> โตแรก ในประวัติศาสตร์ โอ้ตัวบ่ใหญ่ตัวน้อยๆครับ ฮะ คือว่าแหกหมานไป ยังดียังดีนะครับ ได้ตัวหนึ่งอันนี้ เอาเดี๋ยวมึงกันต่อไป เออ มาได้ใส่หม่องเป็นแปลน ใส่หม่องเป็นแปลนคือเขาว่าอีหลี อันนี้ก็ได้อีกเลยครับตัวหนึ่งโอ้ <laughs> หมาหลายหมาหลาย <laughs> โอ้อยู่ไหหน้าบ่ได้เลยครับ อยู่ไหหน้าบ่ได้วะ อยู่นี่ได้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 ตัวบ่ใหญ่ก็ได้ดี เออ ได้ทั้งสองอันเลย อันหนึ่งเป็นไหนเนาะบัดนี้ แต่ว่าหกหลายวะ ใส่สามหลัง ติดสามหลังนี่ฝีมือคักเด้ครับ ล่อให้ยามเลยนี่ ใช่ล่ะ <sighs> อันนี้ก็ติดอีกแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เออ มาอะไรมาอะไร เออ มันต้องใส่น้ำขอบซ้ายเลยอ่ะ มันมีพลาดเลยครับ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับสามหลังถึงหมดเลยในสาครับ เออ แม่นอีหลีแม่นอีหลีมันแล้วบัดนี้ แต่ว่ากบตัวบ่ใหญ่ครับ กบธรรมชาติ เออ ดีใจหลายเด้อบาน ฮะ สวยเลย โอเค <laughs> อย่าสิไปเมืองของพันตูบต่อครับเพราะว่าหน้า ผมล็อกไว้แกคือสิบ่ทันมานะครับของพันตูบมันสิหมานบ่มื้อนี้ นะครับ ว่าให้หน้าที่เกี่ยวแล้วมันเป็นจังไดนะครับ พันตูบคือสิ เข้าไปบ้านแล้วละบัดนี้แกนอนหน้าครับ นอนอยู่หน้า เฝ้าหัว ใส่ไปใส่เนาะก็จำบ่ได้แล้วบาดกองไหนเนาะบาดนี้เนาะ ของพันตูบ อยู่หม้องใดวะ จำบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยบาด แถวแถวนี้ล่ะ เฮ้ยมันไปแต่มาเอาไปแล้วแต่เช้าแล้วบุญ อ๋อนี่ดิ แม่นแท้ๆนี่นี่นี่ ติดบ่ มันมีหยัง มีแต่ปลาเข็ง คือเก่ามันบ่ได้ อีกอันหนึ่งใส่ไปใส่วะเงียบปานนี่แล้วโลด ฮะ โอ้อันนี้เข่าสองตัวเลย สามตัวเลยอันนี้ อิง โอ้เขาสามตัวเลยว่ะ เบิ้ลเลยอันนี้ เออ วันใดมันต้อง รู้แล้วรู้แล้วใส่น้ำให้หน้าใส่แบบไหนรู้แล้วมันจังสิติด นะครับ มีวิธีมีวิธี กบ กบธรรมชาติครับสังเกตได้เลยมันมันบ่ตัวใหญ่นะครับนี่ตัวน้อยๆ บ่ค่อยใหญ่บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดจ้อยๆครับ บ่คือกบเลี้ยงเฮาดอกครับ นี่ก็ตัวนี้ก็ใหญ่กว่าหมู่ส่ำนี้แหละครับ ข้างในก็มีแต่ตัวน้อยๆนี่ครับนี่ ตัวน้อยๆบ่ใหญ่นะครับ มันมีตัวใหญ่เลยนะครับกบธรรมชาติเฮามีตัวน้อยๆครับผม นี่ก็ได้ฮอดเขียดน้อยจังซี่ครับนี่ อ่า มีตัวใหญ่ตัวเดียวครับผมชมของพานตูบเนี่ยไปลักใส่อยู่หน้าครับเฮาบ่ได้ไปทายให้มึงดูในโลนึงใส่ยักหลังนี่เขา
แปดหลัง
แต่หลังเทลงทางนี่มึงเนี่ย
อืม
พูดแล้วครับได้เป็นกิโลครับพานตูบอ่ะโอ้ย ฝีมือเลยป่ะ
ว่าถึกถึกหลายตัวตัวนี้
ถึกหลายอยู่ถึกแต่อยู่สาเนี่ย
ถึกถึกเพื่อนนะ
เทิงปลาเทิงกบ
นี่ครับ
พุ่น
อันนี้เขาเขาอันนี้ถือยุสาจ้ะเนี่ย
โอ้ปลาเขา แมน
อันละตัวละตัวจ้ะเนี่ย
แมน ยุสาถึงหมดเลย
แน่นอนเลยวะ
เอาเจอกันไหมนี่ถ้าตูบเฮาไป
อ่า
ไปไปใส่ยังไปใส่ยังมานี่ใส่อันเก่าเลยดิ
ไปไปดักไปดักหนูมาเนี่ยไปดักหนู
ไปดังหนูเออเอาโอเค สรุปเป็นได้หกตัวครับ พี่น้องเอ้ย กบตัวว่าใหญ่ดอกกบธรรมชาติไม่ใช่ตัวน้อยๆครับนะครับ เป็นสมัยเก่าสมัยอีพ่ออีแม่เฮากะ หาเช้ากินแลงกินง่ายไปซะนะครับ ที่ถีบ้านเฮาเพิ่นบ่ได้ซื้ออยู่ซื้ออยากซื้อกินนะครับเพิ่นหาเอา นะครับล่อเบ็ดใส่เบ็ดกบหากบหาปูหาปลาหาเขียดกินนะครับแล้วก็ พากันกินลงไร่ลงนานะครับสมัยก่อน แต่สมัยนี้ก็ บ่มีแล้วครับ สมัยนี้ก็นี่ละ บางก็เป็นเกมกีฬาแน่เป็น พวกล่อเบ็ดก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ เป็นกีฬาตกเบ็ดไปนะครับนับเป็นแต้มหนึ่งสองแต้มสามแต้มมันว่าซั่นครับ อันนี้ผมก็ เตะแต้มนี่ว่าหกแต้มดิเนาะ นี่ละเสียกินมื้อนี้นะครับผัดเผ็ดกับป่น นะครับ นี่อันนี้ครับผลงานนะครับผัดเผ็ดกบนะครับ ที่หามาได้นะครับ นี่ละรสชาติก็แซ่บเจ้าของแล้วครับ ฝีมือครับเจ้าของครับนี่กับป่นนะครับ ที่แม่กินป่น กับผักไปอันนี้เขาก็กินผัดเผ็ดกบนะครับผม เอารสชาติผ่านบ่ผ่านก็ต้องถามผู้ซิมก่อน
รสชาติ
บ่ใส่ขี้
บ่ใส่ฮอดขี้ว่าซั่นเป็นไงครับ ผ่านบ่โอเคไปใส่อีกเนาะ
ผัดเผ็ดกบนี่เป็นแนวที่แซ่บอีหลี
อืม
อ่า
โดยเฉพาะฝีมือ
เชฟป้อม
เชฟป้อมมือแรงไปใส่อีกเฮา
กินอันนี้ครั้งแรกกินฮอดบ่ใส่ขี้กินเลยว่าซั่น
อืมกินเลยเพราะใจกี่แซ่บพัก
อ่า
อืม
โอเคเอาพี่เลจะลองหม่ำไหมล่ะลูกกบอ่ะกับหมูตุ๋นอ่ะฮะ
ไม่
ไม่ก็กบมันอร่อยนะครับเนี่ย
ไม่
หืม
อืม